พิธีกรพร้อมครับ 5 4 3 2 คิว กลับมาพบกับช่วงข่าวต้นชั่วโมงครับในสถานการณ์การปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุมนั้น ตอนนี้ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานสดผ่านเครือข่าย Love U นะฮะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ครับขณะนี้ผมอยู่กับหมื่นเอกเกรียงไกลใกล้ตะวันร้อนๆครับ สวัสดีครับคุณแกล้งครับอ๋อครับผมเรียกผมว่าหมวดเกรียงก็ได้ครับอ๋อสวัสดีครับเป็นคุณหมื่นเกรียนโอ้ยไม่ใช่เกรียนครับเกรียงครับเกรียงอ๋อเกรียงนะครับผมครับผมหมื่นเกรียงฮะอยากถามว่าตอนนี้นี่ฮะสถานการณ์การชุมนุมที่ร้อนแรงอย่างนี้หมื่นเกรียงมีวิธีการรับมือยังไงครับสถานการณ์ก็ยังดีครับยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าการรับมือนั้นคงจะต้องพึ่งขาที่3ครับ ยังไงนะฮะทำไมตำรวจจะต้องมีขาที่3ครับโอ้ขาที่3เป็นยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับตอนนี้ครับเอาไว้เตะระเบิดครับ หรือว่าบางทีก็เอาไว้รับมือกับแก๊สน้ำตาถ้าผู้ชุมนุมโยนสวนมาครับอ๋อแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ตำรวจไทยวันนี้จะต้องมีครับ มีแน่นอนครับโดยเฉพาะโล่ที่ไว้ป้องกันครับอยากจะได้โล่ที่เป็นแบบหลังเต่าฮะนูนๆสักหน่อยครับ เอ๊ะทำไมต้องเป็นหลังคาหลังเต่าด้วยครับเพราะว่าเผื่อมีการโยนระเบิดมาหรือว่ามีการขว้างแก๊สน้ำตากลับมาเชื่อว่าตัวนี้มันจะช่วยให้ไหลกลับไปทางผู้ที่โยนกลับมาครับ งั้นผมขอแนะนำให้เอาเป็นแบบรอนคู่ด้วยนะครับ <laughs> ได้ก็ดีครับ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
นายครับโดนบุกครับโดนบุก
อะไรม็อบมาเหรอ
ป่าก็อดซิลล่านาย
โอ้โหคุณแกครับไม่ไหวแล้วครับผมต้องขออนุญาตไปปราบก็อดซิลล่าก่อนครับผม แม่ตอนนี้คงต้องให้หมื่นเกรียงนั้นไปปราบก็อดซิลล่าให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับข่าวท้ายชั่วโมงได้ใหม่ทาง Nation Midnight ครับโอเคเก่งเยี่ยมมากเยี่ยมมาก